สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูกมลวรรณนะคะ ในคลิปนี้เราอยู่กันในบทที่ 11 เรื่องเคมีไฟฟ้าค่ะ จากคลิปที่แล้วนักเรียนได้รู้จักกับแบตเตอรี่ประเภทเซลล์ปฐมภูมิกันไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาต่อกันที่แบตเตอรี่ประเภทเซลล์ทุติยภูมิกันค่ะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ จากที่นักเรียนทราบแล้วว่า แบตเตอรี่ประเภทเซลล์ปฐมภูมิ เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้หมดแล้วไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ ซึ่งหลักการทำงานก็จะอาศัยหลักการของเซลล์กัลวานิกนะคะ ส่วนแบตเตอรี่ประเภทเซลล์ทุติยภูมิ นักเรียนก็ทราบแล้วว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วสามารถนำมาประจุหรือว่าชาร์จใหม่ได้นะคะ แล้วส่วนประกอบแล้วก็หลักการทำงานของแบตเตอรี่ประเภทเซลล์ทุติยภูมิเป็นอย่างไร ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกค่ะ แบตเตอรี่ตะกั่ว นักเรียนเคยพบเห็นการใช้งานแบตเตอรี่ตะกั่วที่ไหนบ้างคะ ที่นักเรียนคุ้นเคยก็น่าจะเคยเห็นใช้ในรถยนต์ใช่ไหมคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้งานอื่นๆอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นใช้สำรองไฟของคอมพิวเตอร์ หรือใช้เก็บพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ แบตเตอรี่ตะกั่วที่ใช้ในรถยนต์ส่วนบุคคล มักประกอบด้วยเซลล์กัลวานิก 6 เซลล์ต่อกันแบบอนุกรมค่ะ โดยแต่ละเซลล์มีแผ่นตะกั่วเป็นแอโนดนะคะ แล้วก็มีแผ่นตะกั่วที่เคลือบด้วยเลดโฟออกไซด์เป็นแคโทดค่ะ แล้วก็มีกรดซัลฟิวริกนะคะ เป็นอิเล็กโทรไลต์ค่ะ แบตเตอรี่ตะกั่วจะจ่ายไฟขณะนำไปใช้งาน โดยปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ระหว่างการจ่ายไฟเป็นดังนี้ค่ะ ที่แอโนดตะกั่วจะเกิดปฏิกิริยาดังที่ครูแสดงนะคะ ได้เลดทูซัลเฟตซึ่งเป็นของแข็ง แล้วก็จะเกาะอยู่ที่แผ่นตะกั่วซึ่งเป็นขั้วไฟฟ้าค่ะ ส่วนที่แคโทดเลดโฟออกไซด์ก็จะเกิดปฏิกิริยาได้เลดทูซัลเฟตเช่นเดียวกันกับที่แอโนดเลยค่ะ ซึ่งเลดทูซัลเฟตที่เกิดขึ้นก็จะเกาะอยู่ที่ขั้วไฟฟ้านี้เช่นเดียวกันค่ะ และปฏิกิริยารวมก็เป็นดังที่แสดงนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าหลังการจ่ายไฟขั้วไฟฟ้าทั้งสองก็จะมีเลดทูซัลเฟตเกาะอยู่ทั้งสองขั้วเลยนะคะสำหรับค่า EMF ของแบตเตอรี่ตะกั่วนะคะ แต่ละเซลล์ให้ EMF ประมาณ 2 โวลต์ และเรานำ 6 เซลล์มาต่อกันแบบอนุกรม ดังนั้นก็จะให้ EMF รวมประมาณ 12 โวลต์ค่ะ ดังที่นักเรียนได้ทราบแล้วว่าแบตเตอรี่ประเภทเซลล์ทุติยภูมินี้สามารถนำมาประจุแล้วใช้ใหม่ได้ ซึ่งในการประจุนั้นต้องให้กระแสไฟฟ้าจากภายนอก เพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับค่ะ โดยครูจะเปรียบเทียบกับปฏิกิริยาในการจ่ายไฟนะคะ เมื่อเราให้กระแสไฟฟ้าที่ขั้วไฟฟ้าที่เป็นแผ่นตะกั่วนะคะ ก็จะเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ ดังนั้นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในการประจุที่ขั้วไฟฟ้านี้ก็คือปฏิกิริยานี้นะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าปฏิกิริยานี้เป็นการรับอิเล็กตรอน หรือเป็นปฏิกิริยารีดักชันนะคะ ดังนั้นในการประจุขั้วไฟฟ้านี้ก็จะเป็นแคโทดนะคะ และสำหรับขั้วไฟฟ้าที่เคลือบด้วยเลดโฟร์ออกไซด์เมื่อให้กระแสไฟฟ้าก็จะเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับก็คือปฏิกิริยานี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ ดังนั้นในการประจุขั้วไฟฟ้านี้ก็จะเป็นแอโนดนะคะ และปฏิกิริยารวมก็เป็นดังนี้ค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเราก็จะได้ตะกั่วแล้วก็เลดโฟร์ออกไซด์กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็สามารถนำไปใช้งานเพื่อจ่ายไฟได้ต่อไปค่ะ ซึ่งแบตเตอรี่ตะกั่วนี้สามารถจ่ายไฟและประจุได้หลายรอบนะคะ โดยมีอายุการใช้งานระยะเวลาหนึ่งค่ะ เนื่องจากเลดทูซัลเฟตเนี่ยจะหลุดล่อนจากแผ่นของตะกั่วได้ ดังนั้นก็จะส่งผลให้ขั้วไฟฟ้าเนี่ยสึกกร่อนไปเรื่อยๆ จนเสื่อมสภาพ แล้วก็ไม่สามารถประจุได้อีกนั่นเองค่ะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ นักเรียนคิดว่าในการประจุของแบตเตอรี่ประเภทเซลล์ทุติยภูมินี้ใช้หลักการของเซลล์กัลวานิก หรือว่าเซลล์อิเล็กโทรลิติกคะ เพราะเหตุใด นักเรียนลองคิดคำตอบสักครู่นะคะเอาละค่ะ น่าจะตอบแล้วนะคะ ในการประจุจะใช้หลักการของเซลล์อิเล็กโทรลิติกค่ะ เนื่องจากปฏิกิริยาเคมีไม่สามารถเกิดขึ้นได้เอง ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าจากภายนอก เพื่อให้เกิดปฏิกิริยานั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เชื่อว่านักเรียนก็น่าจะคุ้นเคยกับแบตเตอรี่ชนิดนี้นะคะ เพราะว่านิยมนำมาใช้กับโทรศัพท์มือถือ หรือว่าคอมพิวเตอร์แบบพกพาแบตเตอรี่ชนิดนี้สามารถประจุได้ค่ะ โดยในเซลล์ของแบตเตอรี่ลิเธียม ก็จะมีลิเธียมไอออนเป็นองค์ประกอบของขั้วไฟฟ้าแล้วก็อิเล็กโทรไลต์ค่ะ อย่างเช่นที่แอโนดค่ะ อาจเป็นแท่งแกรไฟต์นะคะ ซึ่งสามารถให้ลิเธียมไอออนเนี่ยแทรกเข้าไปได้ ที่แคโทดค่ะ อาจจะเป็นลิเธียมโคบอลต์ออกไซด์นะคะ หรือว่าลิเธียมแมงกานีสออกไซด์ก็ได้ค่ะ สำหรับอิเล็กโทรไลต์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ลิเธียมเฮกซะฟลูออโรฟอสเฟตในตัวทำละลายอินทรีย์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างการจ่ายไฟของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกันนะคะ ปฏิกิริยาที่แอโนดเป็นดังที่แสดงนะคะ ส่วนปฏิกิริยาที่แคโทดในกรณีของลิเธียมโคบอลต์ออกไซด์ก็เป็นดังนี้ค่ะ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตว่ามีลิเธียมไอออนปรากฏทั้งที่แอโนดแล้วก็แคโทดนะคะ ซึ่งลิเธียมไอออนนี้จะเคลื่อนที่ไปมาระหว่างแอโนดแล้วก็แคโทดค่ะ สำหรับปฏิกิริยารวมก็เป็นดังนี้นะคะ ครูมีคำถามสอบถามนิดนึงค่ะ ในปฏิกิริยาการจ่ายไฟของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนี้ ธาตุใดมีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น แล้วก็ธาตุใดมีเลขออกซิเดชันลดลงคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะ นักเรียนจะเห็นว่าธาตุคาร์บอนมีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะคะ จากลบเศษ1ส่วน6เป็น0ค่ะ ซึ่งตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าเลขออกซิเดชันอาจไม่เป็นจำนวนเต็มก็ได้นะคะ ส่วนธาตุโคบอลต์ค่ะ มีเลขออกซิเดชันลดลงจากบวก4เป็นบวก3 นักเรียนจะสังเกตว่าเลขออกซิเดชันของลิเธียมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนี้ก็จะให้ EMF ประมาณ 3.2 ถึง 3.8 โวลต์ค่ะ เอาละค่ะ จากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างการจ่ายไฟของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว คราวนี้ครูจะให้นักเรียนได้ลองเขียนปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่แคโทด แอโนด แล้วก็ปฏิกิริยารวมในระหว่างการประจุค่ะ นักเรียนลองทำดูก่อนนะคะ ทำเสร็จแล้วค่อยมาดูเฉลยกันค่ะ เอาละค่ะ น่าจะทำเสร็จแล้วนะคะ มาดูเฉลยกันค่ะ ในระหว่างการประจุปฏิกิริยาที่แคโทดนะคะ ก็คือปฏิกิริยาที่เป็นปฏิกิริยาย้อนกลับของปฏิกิริยานี้นะคะ ซึ่งก็คือปฏิกิริยานี้ค่ะ สำหรับที่แอโนดนะคะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือปฏิกิริยาย้อนกลับของปฏิกิริยานี้ถูกไหมคะ ซึ่งก็คือปฏิกิริยานี้นั่นเองค่ะ สำหรับปฏิกิริยารวมก็จะเขียนได้ดังนี้นะคะ เรามาสรุปที่เราได้เรียนรู้กันไปในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้นักเรียนก็ได้ทราบหลักการทำงาน แล้วก็ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในแบตเตอรี่ประเภทเซลล์ทุติยภูมิแล้วนะคะ ซึ่งหลักการทำงานในการจ่ายไฟก็คือจะอาศัยหลักการของเซลล์กัลวานิกนะคะ ส่วนการประจุที่แสดงในคลิปนี้ก็คือจะอาศัยหลักการของเซลล์อิเล็กโทรลิติกนะคะ เพราะขณะประจุเราต้องให้พลังงานไฟฟ้าด้วยนั่นเองค่ะ และปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในระหว่างการประจุ ก็จะเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในระหว่างการจ่ายไฟนะคะ สำหรับตัวอย่างแบตเตอรี่ประเภทเซลล์ทุติยภูมิที่ครูได้ยกมานะคะ ก็คือแบตเตอรี่ตะกั่วแล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะ ในคลิปหน้าเราจะไปดูรายละเอียดของเซลล์เชื้อเพลิงกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ